ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาในของเหรียญคริปโตเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยทำเกี่ยวกับคริปโตเนาะ อ่าและวันนี้ผมได้รับเหรียญมาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นในของเหรียญ Litecoin นะครับก็คือ LTC นะครับ Litecoin ก็ได้รับมาแล้วเข้าในเข้าในกระเป๋า Bitkub นะฮะจำนวนเหรียญนะครับก็คือประมาณ หนึ่งแสน ซาโตชินะก็จะนับเป็นหน่วยซาโตชินะครับนี่นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสาม นะฮะก็เป็นหน่วยซาโตชิอ่ะเนาะก็ได้แค่นี้นะครับส่วนในของตัวแอปที่เราได้มานะครับก็เป็นแอปเก่าๆแอปเดิมนะครับที่เรียกว่าทำมาแล้วประมาณหนึ่งปีเลยนะครับก็ยังจ่ายตามปกติด้วยจ่ายทุกครั้งเลยนะครับ แค่เราทำการทิ้งลิงก์เอาไปเท่านั้นนะครับลิงก์กระเป๋าแค่นี้นะครับมันก็จะมามันก็จะสามารถถอนให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับเนาะ ส่วนขั้นตอนในการสมัครต่างๆเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับลิงก์นะครับขั้นตอนในการสมัครต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปให้ทุกคนไปดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ ส่วนถ้าคิดเป็นเงินนะครับมันจะตีประมาณกี่บาทอันนี้เดี๋ยวเราไปคิดกันนะครับว่าจะคิดเป็นเงินแล้วจะได้ราคาประมาณกี่บาทนะครับไปกันเลย ในตอนนี้นะครับก็มาในของตัวเหรียญ Litecoin นะครับราคาในณปัจจุบันต่อหนึ่งเหรียญก็มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับมูลค่าก็อยู่ตรงนี้นะครับ ห้าพัน บาท ถ้าผมจะขายก็กดขายไปนะครับตรงที่สีเหลืองๆตรงนี้มันก็จะเด้งมาปุ๊บนี่ครับเดี๋ยวกดขายตรงนี้ก็ได้นะครับ อะไรก็เอาจากเหรียญที่เมื่อกี้ที่เราได้มานะครับคือผมคัดลอกมาละ ก็กดวางเข้าไปนะครับปุ๊บ โอเคตัวอาจจะใหญ่หน่อยนะ ก็คิดเป็นเงินก็คือได้ห้าบาทจุดห้าเก้าสตางค์นะครับก็ถือว่าโอเคได้เยอะได้ฟรีด้วยไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรทั้งนั้นอันนี้คือหาฟรีล้วนๆนะครับถือว่าได้ห้าบาทนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับราคาในของเหรียญคริปโตต่างๆเนาะถือว่าเป็นช่วงที่ขาลงไปอย่างมากสำหรับใครที่ชอบ เก็บช่วงที่ราคามันร่วงนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บช่วงนี้นะครับเนาะเพื่อมันอาจจะขึ้นหรือว่ามันอาจจะลงอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับต้องรอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเหรียญคริปโตมันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงนะครับ แต่ว่าสามารถเอาไปแลกเงินต่างๆได้นะเหรียญคริปโตนี้ก็สามารถเอาไปทำการแลกเงินบาทเงินดอลลาร์อะไรพวกนี้ใช้จ่ายจริงได้แน่นอนนะครับซื้อของต่างๆได้แน่นอนนะครับ เหรียญคริปโตนะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปในของตัวแอปพลิเคชันที่หาเหรียญ Litecoin ฟรีๆกันเลยดีกว่านะครับ ในตอนนี้นะครับก็มาในของตัวแอปพลิเคชันที่หาเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับก็การหาเหรียญนั้นหาไม่ยากเลยนะครับก็จะมีในของเมนูต่างๆก็มีแค่นี้นะครับหน้านี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับส่วนเมนูแรกนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะการหาเหรียญนะครับมันก็ไม่ยากนะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดจัด spin ข้างล่างนี้นะครับ spin เลยนะครับ แล้วก็ลุ้นตรงนี้นะครับ ถ้าได้ถ้าได้ตรงเหรียญนี้มันก็จะขึ้นข้างบนนะครับ แต่ถ้าได้ตรงนี้แล้วข้างบนนี้ไม่ได้เหรียญนะครับ ก็จบเพียงแค่นี้ แต่ถ้าเราได้เหรียญนี้แล้วไปได้เหรียญนี้ก็จะขึ้นไปลุ้นข้างบนนะครับ ก็ขั้นตอนในการทำงานก็ประมาณนี้ให้ทุกคนมาเล่นทำความเข้าใจนะครับ ซึ่งมาเล่นง่ายมากแค่กด spin แค่นี้เองนะครับลุ้นว่าเราจะได้ประมาณกี่เหรียญหรือว่ากี่ซาโตชินะครับปึ๊บโอเค ผมได้แปดสิบอ่าแปดสิบห้าเยอะที่สุด แต่ว่าถ้าเราอยาก spin ต่อก็สามารถ spin ได้นะ โดยการดูวิดีโอหรือว่าโฆษณาจากข้างล่างนี้นะครับ เราก็สามารถลุ้นต่อได้นะครับ แต่ว่าผมเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็กดไปตรงที่เหรียญแล้วก็กด yes เลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดไปที่ continue นะฮะ แค่นี้นะครับ การการทำงานต่างๆ ก็มีแค่นี้ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเรียกว่าการทำงานในของการดูวิดีโอโฆษณาต่างๆ ก็จะเมนูนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะมีในของเมนูนะครับ ให้เราดูโฆษณาแล้วก็ลุ้นว่าเราได้ประมาณกี่เหรียญนะครับ ก็สามารถกดดูได้ เดี๋ยวผมขอปิดโฆษณาสักครู่นะครับ โอเค ถ้าเราทำการดูโฆษณาเสร็จแล้วก็ปิดโฆษณาและให้เรากดจากข้างล่างนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็ลุ้นว่าเราได้ประมาณกี่เหรียญนะครับ เมนูนี้การทำงานก็ประมาณนี้ เราสามารถดูได้เรื่อยๆนะ ดูจนกว่ามันจะไม่มีโฆษณาหรือว่าไม่มีวิดีโอให้เราดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเมนูนี้แล้วก็เมนูพวกนี้นะครับ ก็เป็นเมนูในการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนะก็สามารถกดไปดูได้นะครับปุ๊บเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีเมนูต่างๆเนาะก็กดไปดูได้นะครับ ก็จะมีในของเมนูโฆษณาต่างๆทำแบบสำรวจแบบสอบถามเรื่อยๆนะครับ และถ้าเราทำเราก็จะได้รับเหรียญเยอะนะ อันนี้นะครับ ถ้าเราทำแล้วมันได้เหรียญเยอะกว่าอ่าอันที่เมื่อกี้ที่ผมทำให้ทุกคนดูนะ อันนี้มันจะทำแล้วได้เหรียญเยอะกว่านะครับ ก็อย่างเช่นว่าอันนี้นะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเล่นหรือว่าโหลดนะ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ว่าให้เราเล่นยังไง ก็เขาจะอธิบายไว้ตรงนี้นะครับ คือเราจะได้รับเหรียญสูงสุดก็ประมาณ สองหมื่นยี่สิบเจ็ด อ่า สองหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ Litecoin ซาโตชินะ อันนี้นับเป็นหน่วยซาโตชินะครับ คือให้เราโหลดในของตัวแอปพลิเคชันนี้มาเล่นนะครับ ปล่อยทิ้งเราก็จะได้รับเหรียญนะ ก็มีตามนี้ขั้นตอนมาเยอะมากนะครับ ให้เรามาทำนะครับ ส่วนเมนูต่างๆก็มีมากมายเลยนะครับ ถ้าอธิบายก็คืออธิบายได้ไม่จบแน่นอนนะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะ อันนี้ให้เรามาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากดูรายละเอียดก็ไปหาดูได้ใน YouTube นะครับ ผมได้ทำสอนอยู่นะฮะ ว่าการทำงานกันทำงานยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ โหลดแอปพลิเคชัน หรือทำแบบสำรวจต่างๆ ก็จะได้รับเหรียญนะ เหรียญที่เราจะได้รับก็จะอยู่ข้างๆนี้นะครับ ว่าอันนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้ได้เท่าไหร่นะครับ เขาจะมีอธิบายไว้เลยนะครับ นี่นะ ส่วนขั้นตอนต่างๆ แต่ละขั้นตอนเขาอธิบายไว้อยู่นะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ นี่ครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สาม ขั้นตอนนะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับ ที่ผมที่ผมวงเอาไว้ให้นะครับ ในของแต่ละแอปเขาก็จะมีอธิบายนะครับ นี่นะ ตรงนี้ถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ มีแค่นี้นะฮะ ส่วนในการเชิญเพื่อนหรือว่าใครที่อยากเชิญเพื่อนมาทำด้วยกัน ก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าการเชิญเพื่อนต้องเชิญกันยังไงนะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เรามาตรงที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ นี่นะลูกฟังเฟืองนะฮะ ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ สำหรับใครที่มีเพื่อนแล้วอยากเชิญเพื่อนมาทำด้วยกันก็สามารถเชิญได้ อ่า เดี๋ยวรอมันโหลดก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเค การเชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามาจากตรงนี้นะครับ ที่ผมขีดเอาไว้ให้นะ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ปื๊ด อ่ะ รอสักครู่หนึ่งอาจจะช้าหน่อยนะครับ พอทำการกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับของทุกคนอยู่ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ลิงก์ของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้ ให้เราทำการกดเข้ารอบไปได้เลยนะ เมนูในการเข้ารอบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนหรือว่าเราแนะนำเพื่อนเราก็จะได้รับในของค่าคอมมิชชั่นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนหาได้นะครับ อันนี้เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีแค่นี้นะครับ เอาลิงก์ไปเชิญเพื่อนนะครับ ในของกลุ่มหาเหรียญคริปโตฟรีนี่ กลุ่มหาเงินฟรีอะไรประมาณนี้เลยนะครับ แต่สำหรับใครที่อยากทำการถอนนะครับ อ่า แบบว่าไม่ต้องการถอนเยอะๆเหมือนผมนะ่ะ ถอนต่ำๆราคาต่ำๆนะฮะ ก็สามารถถอนได้ โดยการกดจากเมนูข้างล่างนี้นะครับ กดจากข้างล่างนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ที่ผมวงเอาไว้ให้นะฮะ กดเข้ามาแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะถอนประมาณเท่าไหร่นะ ซึ่งผมถอนในละ อ่า ในนับปัจจุบันเนาะ ก็คือ หนึ่งแสน ซาโตชินะครับ แต่ถ้าเราจะถอนต่ำที่สุดก็คือ สองหมื่น ซาโตชิในของ Litecoin นะครับ ต่ำที่สุดละ สองหมื่น นะฮะ ก็มีแค่นี้ ตอนแรกถ้าเราเข้ามามันจะไม่มีในของหน้านี้นะครับ มันจะมีหน้าอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้เราใส่ในของรหัสผ่านนะฮะ ให้เรากดส่งรหัสผ่านไปที่อีเมล แล้วก็ให้เราเอารหัสผ่านจากอีเมลนั้นมาใส่ แล้วก็กดส่งไป มันถึงจะขึ้นมาในของหน้านี้นะครับ ซึ่งผมได้ทำในของวิธีขั้นตอนต่างๆเอาไว้ อ่า เอาไว้ให้แล้วนะ สามารถไปหาดูได้นะครับ ก็การถอนยังมีแค่นี้ ประวัติในการถอนของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนของผมเลย เห็นไหม นี่ครับ ที่ผมถอนนำมานะครับ ก็ถือว่าถอนมานานแล้วนะครับ โอ้โห ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ ตอนนี้ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็ยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็มาทำด้วยกันได้ในของตัวแอปพลิเคชัน Free Litecoin หรือก็คือหาเหรียญ Litecoin ฟรีๆเอาไปแลกเงินบาทได้จริงแน่นอนนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องภาษีมาแล้วนะ แต่ว่าเราแค่หาฟรีเงินเล็กๆน้อยๆอันนี้ไม่เสียภาษีแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ผ่านเกณฑ์ในขั้นตอนในการเสียภาษีนะครับเนาะ โอเค และในวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ